เมื่อกี้แมนซิตี้ปล่อยยืมตัวใช่ไหมเปโรเน่ไปอยู่กับโคโม แต่คราวนี้แหละ แมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับมีแผนที่จะเซ็นสัญญากับนิโก้นิโคลัสปาส ซึ่งเป็นกองกลางทีมชาติอาร์เจนตินา เหมือนกับเปโรเน่เลย เหมือนกับสไตล์แบบแลกนักเตะกันนะ คือแมนซิตี้นะครับเป๊ปกาดิโอลาต้องการเซ็นสัญญากับกองกลางของสโมสรอาโคโมคนนี้โดยส่งอาเปโรเน่ไปอยู่กับโคโมด้วย ในรายงานจากตอโดฟูเจตเขาบอกว่าเป๊ปกาดิโอลานะครับต้องการดึงนักเตะคนนี้เป็นการส่วนตัว เป็นเรื่องส่วนตัวนะ ที่ไปดึงปาสมาเนี่ยนะครับและอย่างหนึ่งนะครับเขาบอกว่าแมนซิตี้นะครับโดยเฉพาะเป๊ปกาดิโอลาเนี่ยชอบการเล่นฟุตบอลของปาสมากๆ เพราะนักเตะคนนี้นะครับจะเป็นหนึ่งในนักเตะที่ยิ่งใหญ่ในอนาคตในวันข้างหน้า ตัวของการเล่นฟุตบอลของกองกลางทีมชาติอาร์เจนตินารายนี้นะ